สวัสดีครับแฟนเพจเนชั่นสุดสัปดาห์นะฮะรวมถึงช่อง YouTube NationWeekend นะฮะกลับมาอัปเดตสถานการณ์ทางการเมืองนะถึงแม้จะมีเหตุการณ์ที่อิสราเอลนะฮะการปะทะกันระหว่างกลุ่มฮามาสกับกองกำลังของอิสราเอลจะร้อนแรงแต่การเมืองบ้านเราก็ต้องอัปเดตใน ทุกๆวันแล้วก็ต่อเนื่องอย่าง กระพริบตาไม่ได้เหมือนกันครับพี่แม็กโดยเฉพาะพี่แม็กนโยบาย แจกหมื่นดิจิทัลเนี่ยของพรรคเพื่อไทย ตอนนี้ เหมือนจะมีคนพยายามจุดไฟให้ติดขึ้นมา จุดประเด็นให้เป็นที่พูดถึงขึ้นมาพลพรรคในพรรคเพื่อไทยรู้ดีว่านโยบายแจกหมื่นดิจิทัลเนี่ยสุ่มเสี่ยงที่จะโดนคู่แข่งทางการเมืองสุ่มเสี่ยงที่จะโดนตรวจสอบ แต่เมื่อสัญญากับประชาคมแล้วต้องเดินหน้าแล้วก็ต้องทำครับพี่แม็กเพราะว่าผิดสัญญามาแล้วรอบหนึ่ง ตอนจับมือกับ พรรคเครือข่ายของ2ป.ครั้งนี้จะผิดสัญญาไม่แจกหมื่นดิจิทัลอีกเนี่ยมันไม่ได้กับพี่แม็ก
ก็นโยบายกระเป๋าเงินดิจิตอล 10,000 บาท ซึ่งเป็นนโยบายไฮไลท์สำคัญของพรรคเพื่อไทย แล้วก็เป็น นโยบายสำคัญเร่งด่วนของรัฐบาลนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ การที่ คุณเศรษฐาขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ย้ำหลายครั้งว่าไม่มียกเลิกไม่มีทบทวน
ครับ
คนที่คัดค้านผมก็รับฟัง แต่คนอีก10 กว่าล้านคนที่เลือกเพื่อไทยเขาก็อยากได้ ไปไหนเขาก็ถามว่าเมื่อไหร่จะได้
ครับ
ก็ชัดเจนว่า
อืม
เป็นธงนำของพรรคเพื่อไทยและคุณเศรษฐาในการที่จะผลักดันนโยบายนี้ให้เป็นรูปธรรมให้ได้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่สัญญากับประชาคมไว้ก็ไม่เช่นนั้นก็ แทบจะหมดอนาคตในทางการเมืองเลยก็ว่าได้ถ้านโยบายสำคัญแบบนี้หาเสียงไว้แล้วไม่สามารถทำได้
ครับ
อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่ง แต่ถามว่ารายละเอียดของนโยบายดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทที่จะให้กับ คนไทย 16 ปีขึ้นไปเนี่ยวงเงินค่อนข้างสูงมากนะครับ
ครับ
560,000 ล้านบาท ซึ่ง ก็มีแรงเสียดทานมาโดยตลอดตั้งแต่คุณเศรษฐาขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีว่า ความคุ้มค่าเป็นยังไง แหล่งเงินที่จะมาใช้ใน
อืม
นโยบายนี้เป็นอย่างไรแล้วจะได้ผลหรือว่าจะมีผลกระทบ ในทางการเงินการคลังระยะยาวแค่ไหนหนี้สาธารณะหรืออะไรต่างๆมันจะตามมาแบบที่ไม่มีใครอยากให้เป็นขนาดไหนอันนี้ก็เป็นมุมมองของคนที่มีความห่วงใยแต่ในมุมของคนที่ อยู่ในพรรคเพื่อไทยหรืออยู่ในรัฐบาลเขามีความมั่นใจว่า
ครับ
นโยบายนี้จะสามารถกระตุก เศรษฐกิจขึ้นมาให้มีชีวิตชีวาได้ อย่างมีนัยสำคัญแต่ถามว่า เงื่อนไขหลายๆอย่างของนโยบายนี้ที่จะให้กับประชาชนก็ยังมีเวลาในการที่จะตบให้เข้าที่เข้าทางนะ ก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาศึกษาแล้วก็รับฟังความเห็นอะไรต่างๆเต็มไปหมดแต่ถามว่า
ครับ
เงื่อนไขสำคัญที่อาจจะยังได้ยินไม่ชัดเจนก็คือเงิน 560,000 ล้านบาท จะมาจากไหน
อืม
เมื่อวานนี้โฆษกรัฐบาล
<chuckles> ครับ
หมอชัย วัชรงค์ก็ยืนยันชัดเจนว่านายกไม่ยกเลิกเดินหน้าต่อ
อืม
แล้วก็งบประมาณจะมาจากหลายแหล่งหลายแหล่งนี่ก็ไม่แน่ใจว่ามาจากไหนกันบ้างนะครับแต่ว่าแหล่งหนึ่งก็คือ
ครับ อืม
จะใช้งบประมาณส่วนเกินของหน่วยราชการต่างๆเอามาทำ ก็เป็นความที่ยังรอความชัดเจนอยู่เหมือนกันเรื่องแหล่งงบประมาณแต่คนที่มีความห่วงใยจริงๆผู้ว่าแบงก์ชาติคนปัจจุบันก็มีความห่วงใยนะ
ครับ
ธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีความห่วงใยอดีตแบงก์ชาติ2คนก็มีความห่วงใย
อาใช่ครับพี่นาย
ร่วมลงชื่อออกแถลงการคัดค้านแล้วว่า
<chuckles>
ยกเลิกดีกว่า
อืม
มันจะได้ไม่คุ้มเสียนะ
อืม ครับ
คือประเทศมันจะเสียโอกาสอื่นๆใช่ไหมพี่สันเพราะว่าเงิน 560,000 ล้านมันเยอะ
ครับ
เยอะมากๆเอาไปทำอย่างอื่นมันอาจจะมีประสิทธิผลมากกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้ก็ในมุมของคนที่อาจจะมีความเห็นแตกต่างกับคุณเศรษฐาแล้วก็รัฐบาลก็น่าสนใจว่า
อืม
มันจะสัมฤทธิ์ผลจริงๆแบบที่พรรคเพื่อไทยและคุณเศรษฐาคาดหวังหรือเปล่าเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้ว่านโยบายดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย
ครับ
มันมีความโยงใยกับความเป็นไปในอนาคตทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยของคุณเศรษฐาของบริบทในทางการเมือง
อืม
ของเครือข่ายคุณทักษิณนะ เครือข่ายของพรรคเพื่อไทยนะตรงเนี้ยมันเป็นจุดชี้วัดสำคัญว่าถ้าทำสำเร็จตามที่คุณเศรษฐาตั้งเป้าไว้1พฤษภาคมปี67มันก็จะเป็นสัญญาณอะไรหลายๆอย่างที่จะขับเคลื่อนไปตาม
อืม ครับ
step ที่เพื่อไทยวางไว้ว่า GDP จะโต4ปีเฉลี่ย 5% ก็โอ้โหก็ตัวเลขค่อนข้างสูงนะท่ามกลางความผันผวนอะไรต่างๆแต่ว่า มันก็มีอีกหลาย หลายคนในพรรคเพื่อไทยเขาก็กระทุ้งถามตลอดใช่ไหมพี่ซันสสเนี่ยที่ต้องเจอชาวบ้านเจอประชาชนในพื้นที่เขาก็ถามตลอดเมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะได้ใช่ไหมฮะ
ครับ อา ครับเพราะเป็นนโยบายที่ ไม้เด็ดสุดนะพี่แม็กในการหาเสียงในการเลือกตั้งที่ผ่านมาของพรรคเพื่อไทยคนเลือกพรรคเพื่อไทยเนี่ยส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่าเป็นความ เชื่อว่ารัฐบาลนี้จะทำได้เอาว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะสามารถทำได้ตามที่หาเสียงเอาไว้ในเมื่อเขาเชื่อแบบนี้พี่แม็กเขาย่อมคาดหวังในการที่จะได้เงินดิจิทัลวอลเล็ตนะฮะ 10,000 บาทแต่พี่แม็ก ช็อตเนี้ยช็อตที่มันมีคนค้านเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเนี่ยอย่าง นักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์ ก่อนหน้านี้ 99 รายชื่อเพิ่มมาเป็น 133 รายชื่อเหล่านี้มันอาจจะสามารถ ทำให้พรรคเพื่อไทยคิดหนักนะไม่ได้คิดหนักหรอกทำอยู่แล้วแต่ต้องอธิบายกันเยอะมากขึ้น ต้องอุดช่องโหว่ให้ได้มากขึ้นนะฮะเหตุผลของนักวิชาการนะฮะแล้วก็นักเศรษฐศาสตร์ก็บอกว่านะฮะไทยนะฮะก็มีการวิเคราะห์ว่าก็ปีนี้นะฮะก็มีการขยายตัวทางเศรษฐกิจ 2.8% นะฮะ ปีหน้า 3.5% ฉะนั้นดูแล้วเนี่ยเศรษฐกิจเนี่ยมันกำลังอยู่ในช่วงการขยายตัวฟื้นตัวกลับมามันอาจจะยังไม่จำเป็นนะในมุมของนักเศรษฐศาสตร์กับนักวิชาการนะพี่แม็กที่ยื่นหนังสือนะฮะอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องกระตุ้นด้วยยาแรงขนาดนี้นะเขาก็เป็นห่วงพี่แม็กว่า จะไป ทำให้เกิดการ เป็นหนี้เพิ่มมากขึ้นไหมถ้าจำเป็นต้องกู้ยืมในกรณีที่เงินไม่พอซึ่งแผน กู้ยืมเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้อยู่ด้วยนะก็ต้องรอดูว่าพรรคเพื่อไทยจะ ดำเนินการอย่างไรนะนอกจากนักวิชาการแล้วพี่แม็กเมื่อวานสวก็ถล่มหนักพอสมควรนะบอกว่า นโยบายดังกล่าวเนี่ยมันเหมือนน้ำผึ้งพี่แม็กน้ำผึ้งพิษ ที่เอาไปให้ประชาชนเนี่ย คุณถวิลเปลี่ยนศรีเนี่ยก็อภิปรายไว้ เอาไปให้ประชาชนกินเข้าไปแล้วมันจะเป็นพิษ ก็เป็นวาทกรรมเปรียบเทียบขึ้นมาอย่างเช่นคุณสวอีกท่านหนึ่งนะคุณเฉลิมชัยเฟื่องคอน ก็หวั่นเกรงพี่แม็กว่าจะเป็นเหมือนกับนโยบายรับจำนำข้าวของพรรคเพื่อไทยเมื่อทำแล้วนะฮะทำตามสัญญาที่หาเสียงไว้ในช่วงรัฐบาลยิ่งลักษณ์แต่นโยบายรับจำนำข้าวก็สุดท้ายไม่สามารถที่จะขายข้าว ตามที่คาดหวังเอาไว้ได้ข้าวในโรงสีเหลือเยอะจน ประเทศเนี่ยก็เป็นหนี้ ในการที่ ไม่สามารถระบายข้าวออกไปได้ก็ตอนนี้ยังเหลือหนี้อยู่พอสมควรนะถึงแม้จะ ใช้หนี้มาในช่วงรัฐบาลประยุทธ์และก็รอยต่อรัฐบาลนี้ก็อาจจะใช้หนี้โครงการรับจำนำข้าวเพิ่มเติมอีกสักประมาณ 2-3 งวดก็ยังถือว่าเป็นหนี้อยู่เหล่านี้ฮะมันเลยเป็นสิ่งที่ เกรงเอาไว้ไอ้นี่ในทางทฤษฎีพี่แม็กแต่ในทางปฏิบัติเนี่ย มองอย่างนี้พี่แม็กถึงแม้พรรคเพื่อไทยเนี่ยจะเป็นขวาใหม่นะพี่แม็ก ต้องบอกก่อนนะไม่ซ้ายแล้วนะเป็นขวา แต่คนที่เดิมเนี่ยที่เป็นอนุรักษ์นิยมจ๋าเนี่ยขวาเก่าเนี่ยซึ่งเขาเป็นขวามาก่อนพรรคเพื่อไทยเนี่ย เขาไม่โอเคกับคุณทักษิณนะ อาจจะเรื่องของนโยบายอาจจะเรื่องทิศทางของการบริหารประเทศ ไม่ใช่ว่าคุณทักษิณมาเป็นขวาใหม่แล้วพรรคเพื่อไทยมาเป็นขวาแล้วขวาเก่าๆเนี่ยจะโอเคกับคุณทักษิณทั้งหมดนะ อันนี้ในทางการเมืองมันก็เลยเกิดภาพของ นักวิชาการแล้วก็ชนชั้นกลาง พอสมควรนะพี่แม็กที่ออกมาแสดงจุดยืนกันและผมมองว่าหลังจากนี้ก็จะมีการออกมาแสดงจุดยืนแล้วคัดค้านเพิ่มมากขึ้นก็อยู่ที่พรรคเพื่อไทยนะว่าจะสามารถแก้ลำหรือว่าสามารถที่จะ ชี้แจงให้เห็นภาพให้เห็น สิ่งที่จะเกิดขึ้นหากดำเนินนโยบายนี้ในเรื่องดีๆนะว่าจะมีมากน้อยเพียงใดครับพี่แม็ก
คือทุกนโยบายของทุกรัฐบาลมันมีข้อดีข้อเสียมีคนเห็นด้วยมีคนที่ไม่เห็นด้วยเป็นธรรมดาก็อย่างดิจิ t a ลวอลเล็ตเนี่ยคือตั้งแต่เริ่ม เป็นรัฐบาลนำโดยคุณเศรษฐาก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าหลายๆฝ่ายก็มีข้อห่วงใยแต่ถามว่ารัฐบาล รับฟังแล้วก็นำไปปรับปรุงไหม
ครับ
เงื่อนไขต่างๆก็มีแนวโน้มที่จะ เปลี่ยนแปลงแก้ไขใช่ไหมครับอย่างเช่นกำหนดระยะเวลาใช้ภายใน6เดือนรัศมี4 กิโลเมตรตามทะเบียนบ้านของแต่ละคน
ครับ
ก็ดูแล้วน่าจะ มีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขโดยเฉพาะเรื่อง รัศมี4กิโลเมตรอะไรต่างๆอาจจะเป็นครอบคลุมทั้งจังหวัดของคนคนนั้นที่มีภูมิลำเนาอาศัยอยู่รวมถึงคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้ว่า
ครับ
บางทีเงินส่วนนี้เนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นสำหรับบางคนโดยเฉพาะคนที่ ชนชั้นกลางขึ้นไปหรือว่าคนที่ มีรายได้หรือว่าเรียกง่ายๆว่าเป็นคนรวยอ่ะใช่ไหมครับซึ่งล่าสุดคุณ
อ่า อ่าครับ
จุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ ออกมา ยอมรับนะว่ารัฐบาลเองก็จะพิจารณาอาจจะไม่ได้แจกทุกคน ยกเว้นคนรวยทีนี้เนี่ยคำจำกัดความหรือนิยามของคำว่าคนรวย
อืม ครับ
มันมีตัวชี้วัดอะไรอย่างไรเนี่ยก็เบื้องต้นก็อาจจะได้เห็นว่าดูจากจำนวนเงินในบัญชีหรืออะไรต่างๆก็เท่ากับว่า
ครับ
ถ้ารัฐบาลยอม ปรับปรุงเงื่อนไขหรือว่าเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขจากที่เคยพูดไว้เนี่ยว่าแจกทุกคนตั้งแต่16ปีขึ้นไปวงเงิน 560,000 ล้านบาทแล้ววันนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนเสียงคัดค้านมันเยอะถึงความคุ้มค่าไม่คุ้มค่าอะไรต่างๆเนี่ยก็เท่ากับว่า อาจจะไม่ได้แจกทุกคนเหมือนที่ตั้งใจไว้หรือเปล่าใช่ไหมครับว่า
อืม
จะให้ทุกคนแต่ในเมื่อวันนี้เสียงค้านมันเยอะ ก็ยกเว้นคนรวยทีนี้พอยกเว้นคนรวยจำนวนไม่ว่าจะมากน้อยแค่ไหนแสดงว่าตัวเลขของวงเงินทั้งโครงการเนี่ย 5.6 แสนล้านก็อาจจะลดลงจากนั้นไม่มากก็น้อยแหละใช่ไหมครับ
ครับ
ก็อาจจะ เป็นวิธีหนึ่งในการ ลดแรงเสียดทานลดแรงกดดันจากหลายๆฝ่ายที่พุ่งตรงมายังรัฐบาลด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ ก็น่าสนใจแล้วมันยังมีอีกหลายปัญหาเช่นอย่าง ผู้สูงอายุอย่างเงี้ย ไม่มีโทรศัพท์มือถือไม่มีสมาร์ทโฟนแล้วจะใช้งานอย่างไร อะไรอย่างเงี้ยมันรายละเอียดปลีกย่อยมันเยอะคือหลายคนก็เสนอว่าทำไมไม่เติมตังเข้าแอปเป๋าตังไปเลยซึ่งผมว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ชินกับแพลตฟอร์มนี้แล้วนะ
ครับ อืม
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันคือรัฐบาลอยากมีซูเปอร์แอปหรือว่ามีแพลตฟอร์มอื่นๆที่อาจจะ วางแผนไว้ว่ามันจะไปได้ไกลกว่าครอบคลุมกว่ามีประสิทธิภาพอะไรมากกว่าก็สุดแล้วแต่เจตนาจริงๆของการแจก 10,000 บาทผ่านดิจิ t a ลวอลเล็ตเนี่ยด้วยการใช้ระบบบล็อกเชนก็คือกระตุ้นให้มีการใช้จ่าย คืออย่างผมอย่างพี่ซันเนี่ยไม่มีร้านค้าไม่อยู่ในระบบภาษีเนี่ยจะเอาไปขึ้นเงินไม่ได้นะคืออย่างเราเนี่ยอย่างพนักงานเงินเดือนหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็ ถือว่าเป็นผู้บริโภครัฐบาลเนี่ย ยัดเข้ามาใส่กระเป๋าตังค์เราเนี่ยก็เพื่อที่จะให้ทุกคนไปจับจ่ายใช้สอยแต่คนที่จะเอาเงินไปขึ้นกับรัฐบาลได้เนี่ยก็คนที่
ครับ
อยู่ในระบบภาษีมีร้านมีหน้าร้านมีอะไรต่างๆนานาก็ คนก็กังขาอีกเหมือนกันเดี๋ยวก็เจ้าสัวก็ได้อีกแหละใช่ไหมฮะห้างร้านอะไรต่างๆนานา
อืม
ก็น่าสนใจเพราะว่าอย่างร้านอาหารตามสั่งเงี้ยพี่ซัน เขาอยู่ในระบบภาษีไหม อันนี้ก็น่าสนใจร้านน้ำปั่นอย่างเงี้ยร้านขายไอศครีมกาแฟอย่างเงี้ยอยู่ในระบบภาษีไหมผมก็ไม่แน่ใจนะบางร้านก็อาจจะอยู่บางร้านก็อาจจะไม่อยู่หรือ
ครับ อา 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 ครับ ครับ ครับ
บางคนได้มาก็อาจจะอยากใช้กับ การเดินทางขนส่งหรือว่า ซื้อตั๋วเครื่องบินได้ไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้หรือเปล่าจะขึ้นรถสาธารณะได้ไหมหรือว่า
ครับ
ใช้อย่างอื่นที่เขาอยากจะใช้มากกว่าที่รัฐบาลกำหนดมันจะทำได้ไหม
อืม
ก็น่าสนใจนะบางคนอยากจะซื้อหวยเนี่ย
ครับ ซึ่ง
ซื้อหวยได้ไหมสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเงินมันก็เข้ารัฐบาลอยู่ดี
อืม <chuckles>
ใช่ไหมฮะ
<chuckles> ที่
ได้ไหม
ที่ ที่พี่แม็กบอกว่าคนขาย ของอาหารตามสั่งไอศกรีมหรือว่าอาหารต่างๆเนี่ยอยู่ในระบบภาษีหรือไม่เนี่ยผมฟันธงนะพี่แม็ก ผมว่าประมาณ90%ขึ้นนะไม่อยู่นะพี่แม็ก เพราะการอยู่ในระบบภาษีเนี่ยมันจะทำให้รายได้เขาลดลงสังเกตพี่แม็กโครงการคนละครึ่ง
อืม
ตอนแรกสนุกเลย ส่งกันแอปสแกนกันแม่พ่อค้าแม่ค้าสนุกช่วงหลังพ่อค้าแม่ค้ายกเลิกนะคนละครึ่งเพราะอะไรเพราะถูกเรียกเก็บภาษีย้อนหลังพี่แม็ก พอถูกเรียกเก็บภาษีย้อนหลังเนี่ย รายได้ที่เข้ามาเนี่ย ต้องคำนวณแล้วมันคุ้มทุนหรือไม่ฉะนั้นเมื่อ แจกแบบดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยกำหนดเรื่องของการ ใช้จ่ายผ่านผู้ที่อยู่ในระบบภาษีเนี่ย โอ้ผมว่ามันอาจจะไม่หมุนแล้วนะพี่แม็กมันอาจจะไปกองอยู่ที่ใดที่หนึ่งนะ ที่บอกว่าอยากให้มันหมุนหลายๆรอบลงถึงรากหญ้าเนี่ย มันจะไม่ตอบโจทย์นะพี่แม็ก
คือหลายคนก็มองแล้วพี่ซันอย่างคุณกรณ์จาติกาวนิชอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังซึ่งก็เป็นเจ้าตำรับการแจกเงินมาแล้วนะเช็คช่วยชาติ 2,000 บาทในยุครัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ก็ให้ข้อเสนอแนะให้มุมมองก็ค่อนข้างน่าสนใจว่าเฮ้ยคนทั่วไปเนี่ยเขาอยากได้เงินสดจับต้องได้เนี่ยจับต้องได้ใช้จ่ายคล่องมือใช่ไหมคนอยากได้แบบนั้นแล้ว
ครับ อ่า ครับ อ่า อ่า
คุณกรณ์ก็ห่วงว่าเฮ้ยบางคนเนี่ยอยากได้เงินสดจนยอมเสียสิทธิ์อ่ะขายสิทธิ์ในดิจิตอลวอลเล็ตของตัวเองอ่ะพี่ซันแทนที่จะได้เต็มๆ10,000ไม่เป็นไร
อ่าใช่ อ่า
เหลือ 8,000 7,000 ก็เอาละแต่ขอให้ถือเงินสดไว้อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะผิดวัตถุประสงค์ที่รัฐบาลตั้งใจให้อยากจะเป็นหรือเปล่าใช่ไหมครับ
8,000 อ่า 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 อืม
ก็มันมีหลายมุมที่ยังอาจจะเป็นจุดอ่อนที่ต้องปรับปรุงแก้ไขหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ว่าหลายคนก็ห่วงใยใช่ไหมพี่ซันในเมื่ออยากกระตุ้นเศรษฐกิจก็ แต่ละคนเดี๋ยวนี้พร้อมเพย์ก็มีแล้วใช่ไหมครับผูกกับ
ครับ
เลข13หลักผูกกับเบอร์โทรศัพท์มือถือ มันคงไม่ตกหล่นเบี้ยบ้ายรายทางหรอกใช่ไหมพี่ซันคงไม่โอนผิดโอนถูกหรอกใช่ไหม
ครับ อ่าครับ
คือในเมื่อระบบ mobile banking ของบ้านเราทุกวันนี้มันก็พัฒนานะมันก็น่าจะ ส่งตรงถึงมือประชาชนแล้วก็ให้เขาใช้แบบอยากแบบที่เขาอยากจะใช้ ก็อาจจะดีกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
อืม
แต่ถามว่าเมื่อไหร่จะมา
อืม
รออยู่นะ <laughs> เมื่อไหร่จะมา
<laughs> ร้อน พี่แม็กร้อนเงินใช่ไหมฮะ
<laughs>
<laughs> ซึ่งต้องรอติดตามดูเพราะว่า เมื่อวานพี่แม็กที่ประชุมพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็มีการสะท้อนกันว่าจะชี้แจงหรือว่าติวเข้มให้สสลงไปทำความเข้าใจกับประชาชนฐานเสียงในพื้นที่เนี่ยจะชี้แจงอย่างไรคุณจุลพันธ์ก็อธิบายในหลักการ หลักเกณฑ์ทั้งหมดของ ดิจิทัลวอลเล็ต นะครับพี่แม็กส่วนคุณอุ๊งอิ๊งออกมาส่งสัญญาณชัดๆว่าขอให้รัฐบาล ชุดนี้ดำเนินนโยบายนี้ให้สำเร็จพี่แม็ก สัญญาณจากคุณอุ๊งอิ๊ง ฟันธงได้เลยว่าอย่างไรเสียไม่มีถอยไม่มีทบทวน เดินไปข้างหน้าอย่างเดียวลุยไปข้างหน้าอย่างเดียวเพราะพรรคเพื่อไทยเชื่อว่าประเทศไทยที่ผ่านมาพี่แม็กในช่วง9ปีที่ผ่านมาไม่มีการกระตุ้น
อืม
เศรษฐกิจแบบรุนแรง ขนาดนี้มาก่อนฉะนั้นหากกระตุ้นไปแล้วก็เชื่อมั่นว่าสามารถที่จะพลิกฟื้นเศรษฐกิจได้แต่พี่แม็กพรรคเพื่อไทยเนี่ย ก่อนที่จะทำนโยบายเนี่ย คนมักจะสบประมาทนะอันนี้ต้องยอมรับนะแต่เมื่อทำแล้วเนี่ยก็ประสบความสำเร็จ ในหลายๆนโยบายถึงแม้บางนโยบายจะมีช่องทาง ไปเอื้อหนุนให้กับคนที่ทุจริตแต่เท่าที่ผมคุยกับคนในพรรคเพื่อไทยมานะพี่แม็กมันแตกต่างจากโครงการรับจำนำข้าวโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยมันมีเรื่องของขั้นตอน วิธีการที่จะรับจำนำมาเก็บเอาไว้แล้วก็ขาย ตรงนี้มันเลยเป็นช่องว่างให้เกิดการทุจริตแต่ หมื่นดิจิทัลเนี่ย โอนไปให้ประชาชน อยู่ที่ประชาชนจะใช้จ่ายอย่างไรเขาเชื่อมั่นว่าจะไม่มีการเปิดช่องให้มีการทุจริตดังนั้นก็เลยมั่นใจว่าสามารถที่จะทำได้และกระตุ้นเศรษฐกิจได้ก็ต้องลองดูพี่แม็กรอดูนะ เดี๋ยวผมกับพี่แม็กก็จะมีเงินเพิ่มมาด้วย
คือผมว่าเรื่องทำสำเร็จไม่สำเร็จเนี่ยผมว่าไม่ใช่เรื่องยากนะผมว่า
อืม
รัฐบาลไหนถ้าตั้งใจจะทำจริงๆมันทำสำเร็จอยู่แล้วเพียงแต่ว่าบางคนเนี่ยมุมมองอาจจะไม่เหมือนกันเขาอาจจะกังวลสิ่งที่ตามมาหรือว่าอะไรต่างๆนานาใช่ไหมครับไม่ใช่แบบ
ครับ
หวังแค่ผลเฉพาะหน้าวันนี้ว่าแบบมันจะกระเตื้องขึ้นมาแบบฉับพลันซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแหละใช่ไหมครับคือในมุมมองของเพื่อไทยก็มองอย่างนั้นแต่ว่า
อืม
บางคนก็อาจจะกลัวสิ่งที่ตามมาดังนั้นเนี่ยสิ่งที่บอกว่าชี้นโยบายนี้เป็นสิ่งที่ชี้เป็นชี้ตายรัฐบาลเนี่ยผมว่าภารกิจสำคัญของคุณเศรษฐาที่ขึ้นมาเป็นนายกคือต้องผลักดันนโยบายนี้ให้สำเร็จแล้วสำเร็จเมื่อไหร่ต้องจับตาดูดีๆว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในรัฐบาลหรือไม่จะมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำรัฐบาลหรือไม่
ครับ อืม
เพราะว่า มันมีสัญญาณบางอย่างที่อาจจะถูกเชื่อมโยงไปได้ต่างๆนานานะครับก็ ทั้งเรื่องการปรับครม.อย่างครม.ครั้งเนี้ยโฉมหน้าเนี้ยก็อาจจะเป็นตอบแทนอะไรก็ว่ากันไปสัญญาใจอะไรต่างๆก็ว่ากันไปเกือบปีก็ปรับกันก็ถือว่า
ครับ
โอเคแล้วนะไม่ต้องกระเพื่อมอะไรแล้วนะ
อ่า ให้แล้วนะ
รอบสองในการปรับเนี่ย
<laughs>
ถือว่าเป็นคนที่จะมาทำงานจริงๆจังๆแล้วก็
อืม
หน้าตาอาจจะ โอเคหน่อยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
ครับ
ก็ดูแล้วสไตล์การบริหารจัดการของ ผู้จัดการรัฐบาลชั้น14เหรอเขาเรียกอย่างนั้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจว่า
อืม อ้าว
จะ
แล้ว
แตกต่างโดยสิ้นเชิงกับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ซึ่งจะไม่ปรับครม.บ่อย
ครับ
ถ้าไม่จำเป็นจะไม่ปรับ
แล้ว
แต่สไตล์ของเพื่อไทยเนี่ยที่ผ่านมาก็เคยเห็นตลอดว่า6
อ่า
เดือนที1 ปีทีอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
คือเก้าอี้ดนตรีเลยแหละหมุนเวียนกันแบบ
ครับ
เป็นว่าเล่นเลย
อ่า
ก็คุณเศรษฐาก็อาจจะ อยู่ในสมการนี้แค่ช่วงเวลา หนึ่งเท่านั้นหรือเปล่าอันนี้หลายคนก็เริ่มตั้งข้อสังเกตแล้วว่า
อ่า
รอให้ภารกิจ ดิจิทัลวอลเล็ตสำเร็จก่อน หลังจากนั้นก็ต้องจับตาดูช็อตต่อไปของ
ครับ อืมอืม
รัฐบาล นิดหนึ่งนะ ว่า
ครับครับ
จะยังมีนิดสองหรือเปล่านิดสามนิดสี่หรือเปล่าก็รอจับตาครับ
อ่า ครับพี่แม็กผมถามนิดนึงผู้จัดการรัฐบาลเขาไม่อยู่บ้านนะฮะทำไมเขาชอบอยู่ตึกสูงถึงไปอยู่ชั้น14ปกติอยู่บ้านนะปกติอะ
อ๋อครับ
ซึ่ง
บางคนก็อาจจะเข้าใจว่าอยู่บ้านนะ <laughs> เปิดรูปเปิดอะไรมาซึ่งเป็นรูปเก่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออก็ต้องรอดูรอติดตามความเคลื่อนไหวโดยเฉพาะ เรื่อง แจกเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตหลังจากนี้พี่แม็กจนกระทั่งถึงวันที่รัฐบาลอนุมัติผ่านครม.ไปจนถึงวันที่แจกจริงไปจนถึงวันที่ประชาชนได้จับจ่ายใช้สอย ก็จะต้องรอดูว่านโยบายนี้จะถูกพูดถึงผมว่าถูกพูดถึงยาวนานและก็ตลอดทางแน่นอนจนกระทั่งนโยบายดำเนินการสำเร็จแล้วก็จะต้องถูกพูดถึงว่า สำเร็จในการแจกเนี่ยสำเร็จอยู่แล้วแต่สำเร็จในการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันได้รับผล อย่างรับผลต่อเนื่อง กระตุ้นเศรษฐกิจได้มากน้อยเพียงใดก็ต้องมาประมาณการกันซึ่งก็ต้องรอติดตามครับการเมืองก็ สนุกสนานแล้วก็ขับเคลื่อนไปในตัวแล้วก็ขับเคลื่อนไปทุกวันครับ ผมกับพี่แม็กก็ ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวก็ฝาก เพจ Nation สุดสัปดาห์นะฮะรวมถึงช่อง YouTube NationWeekend กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ